สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารับซื้อ แล้วก็พร้อมกับ มาแนะนำในส่วนของเหรียญที่มีราคา ให้กับเพื่อนๆนักสะสมโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับ ให้ได้รู้และก็ให้ได้เห็นพร้อมกับทางด้านของนะครับให้เพื่อนๆนั้นได้ขายได้ด้วย โดยที่ทาง Siam Channel ของเรานะครับ ไม่มีการทำใบรับรองใดๆหรือซื้อขายโดยการ เรียกร้องเงินจากท่านแม้แต่บาทหนึ่งสลึงเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับท่านดูช่องนี้ขายได้ถ้าท่านมีเพราะฉะนั้นขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับไหนๆก็มาเจอกันแล้วมีบุญวาสนามาเจอกันแล้วฝากกดติดตามช่องแล้วก็แชร์คลิปวิดีโอเพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับ เพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของเหรียญมีราคา เกี่ยวกับเหรียญในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ขอแนะนำเพื่อนๆทุกท่านนั้น ตั้งใจฟังคำบรรยายจากผมด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ขายได้นะครับและก็ติดต่อเราได้ ในทุกๆคลิปนะครับที่ทางเรานะครับนำคลิปออกไปนั้น เราได้ใส่ คิว อาร์ Code ไอ ดี ช่องทางติดต่อไว้อย่างชัดเจนนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนั้นตั้งใจฟังข้อมูลดีๆฟังผมบรรยายด้วยนะครับแล้วท่านมีท่านขายได้ไม่ต้องการขายก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในช่อง Siam Channel ของเรามาเป็นเพื่อนนักสะสมที่จริงใจนะครับ มาในส่วนของเหรียญที่ผมจะพูดถึงนะครับผมจะเริ่มบรรยายแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับตั้งใจฟังนะครับ ในส่วนของเหรียญนะครับที่หลายคนนั้นนะครับอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามามากมาย นะครับหลายแบบเลยทีเดียวนะครับเหรียญนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงคือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันของเราด้านหน้าจะเห็นได้ว่าเป็นภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านแบบนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับในการเปรียบเทียบและก็อธิบายให้ฟังแบบมีราคาไม่มีราคานะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญสองบาทนะครับ ปีที่ผมนำมาเรียนเสนอเพื่อนๆนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ สองบาท ซึ่งจริงๆแล้วเหรียญนะครับสองบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น จะมีการพบเจอในท้องตลาดนั้นมากมายเลยทีเดียว เพราะว่าผลิตออกมาหลายล้านเป็นร้อยหลักร้อยล้านขึ้นไป เพื่อนๆนั้นก็อาจจะนะครับมองว่าโอ้แบบนี้มีเยอะจริงๆในท้องตลาด แต่ทุกคนเคยสังเกตไหมครับ สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเป็นเหรียญ เนื้อทองเหลืองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย จะเป็นเนื้อทองเหลืองเท่านั้นถูกไหมครับ แต่ว่านะครับวันนี้ทางเรานั้นได้พบเจอเหรียญ ที่เป็น เนื้อนิกเกิลครับ นี่ครับท่านสังเกตดูนะครับสังเกตดูนะครับสองเหรียญนี้ จะสีต่างกันนะครับลองดูนะครับขออนุญาตนะครับเพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นสีเงินส่วนฝั่งขวาจะเป็นทองเหลืองเห็นไหมครับ นะฮะจะต่างกันนะครับเป็นปีหกหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับข้อสังเกตนะครับเดี๋ยวจะอธิบายชี้จุดจ่ายตังค์ให้ทุกคนทราบนะครับยืนยันว่ารับซื้อตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อเดือนต่อเหรียญนะครับ ในส่วนของสีเงินฝั่งซ้ายก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฝั่งขวาก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่มีอยู่สองสีสองเนื้อนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นทองเหลืองเราไม่ได้ซื้อ ส่วนฝั่งเอ่อขออภัยครับฝั่งขวาเนี่ยเป็นทองเหลืองเราไม่ได้ซื้อ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับเป็นนิกเกิลแบบนี้เราซื้อครับ เพื่อนๆครับเหรียญนิกเกิลแบบนี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นการผลิตผิดพลาดออกมานะครับ นะครับหรือหลายคนนั้นอาจจะเคยผ่านหูผ่านตาเป็นเหรียญนิกเกิลแต่เป็นเหรียญสองบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทไม่มีราคา การพิสูจน์การจ่ายเงินนั้นง่ายมากนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แบบนี้ นะครับแล้วเป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้นะครับเอาง่ายๆแบบนี้นะครับเอาง่ายๆแบบนี้ฟังนะครับเพื่อนๆจำเอานะเมื่อไปเจอนิกเกิลแบบนี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆนั้นนะฮะจำนะครับไปเอาแม่เหล็กมา เอาแม่เหล็กมานะครับแม่เหล็กที่เราดูดใช้ ติดเหล็กต่างๆเนี่ย แล้วเอามาจิ้มตรงนี้ ที่เป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้นะครับ ที่เป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้นะครับปรากฏว่าติดแม่เหล็กนะครับเรารับแค่เหรียญที่ติดแม่เหล็กเท่านั้นสีเงินสองบาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเรารับนะครับแค่ เหรียญเนื้อเงินที่ขอไปครับเนื้อนิกเกิลสีเงินที่แม่เหล็กดูดติดเท่านั้นนะฮะ โอเคไหมครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีแบบนี้นะครับเป็นสีเงินแบบนี้นะครับเป็นสีเงินแบบนี้นะเป็นเหรียญสองบาทนะไม่ใช่หนึ่งบาทนะครับนี่ให้ดูตรงนี้เนี่ยนะครับสองบาท ปีพศอย่างนี้สองบาทเนื้อเงินนะฮะ อ่าสีเงิน แล้วเอาแม่เหล็กมานะครับมาดูดดูถ้าติดปั๊บผมซื้อทันทีเลยนะครับหัวตรงหัวกลับไม่ต้องไปดูดูแค่สีเงินกับแม่เหล็กดูดติดแล้วก็เหรียญสองบาท รอสิบเท่านั้นนะฮะเอาแค่นี้พอเพื่อนๆก็นะครับสามารถขายได้แล้วเมื่อเพื่อนๆเจอแล้วก็นะครับผมขออนุญาตเลยนะครับขึ้นช่องทางติดต่อให้ชัดเจนเลย นะครับแผ่นเบิ่มเลยนะครับนั่นเลยนะครับ add ไลน์ ไอ ดี ผมมาแล้วก็ส่งภาพมานะครับสำหรับเหรียญนี้ขอความกรุณาเอาแม่เหล็กดูดให้ผมดูด้วยนะครับเอาคลิปสั้นๆนะครับเพื่อให้รู้ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะส่งที่อยู่นะครับอะไรให้เพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องเดินทางมาให้เสียเงินเสียทองนะครับสบายใจได้นะครับไม่ได้เรียกเพื่อนๆเข้ามาร้านเพราะเราไม่มีเหรียญขายออกให้เราซื้อเข้าอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็ add ไลน์ ไอ ดี เรามาแล้วแล้วทำคลิปนะครับเอาแม่เหล็กดูดูตึ๊บนะฮะถ้าติดผมซื้อเลยแต่ต้องเป็นสีเงิน เหรียญสองบาทรอสิบเท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Siam Channel นะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเพื่อสร้างสะพานบุญด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเผื่อใครหลายคนที่รู้จักท่านแล้วเขาไม่มีที่ขายเกิดเขาไปเจอของแปลกๆแบบนี้ก็สามารถส่งมารับเงินรับทองไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้นะครับยืนยันอีกครั้ง Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อนนะครับไม่มีการทำใบรับรองในการซื้อขายหรือใบใดๆทั้งสิ้นไม่ได้เรียกเก็บเงินแม้แต่บาทหนึ่งสลึงเดียวท่านมีหน้าที่หาและก็รับตังค์จากเรานะครับขอบคุณและสวัสดีครับ